โอเคครับทุกคนวันนี้นะครับจะมาดักหนูกันนะครับ ทุกคนซึ่งมันอยู่ในนี้ แล้วก็อยู่ในรูนั้น แล้วก็อยู่ด้านหลังนะครับ ทุกคน ซึ่งวันนี้นะอันนี้ผมจะมาดักนะครับ ทุกคนอันนี้ผมจะใช้เป็นเหยื่อไก่ทอดนะครับ แล้วก็เอาแม็กกี้ไว้ด้วยนะเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงหนูมันเดินในนี้นะครับมีเสียงด้วยนะโอเคเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนะครับ ผมรอหนูก่อนทุกคน หนูเยอะมากนะครับ เนี่ยมันมีหนูบ้านด้วยนะทุกคนตอนนี้หนูบ้านยังไม่ออกนะครับ ออกจะช่วงตี 8อันนี้หนูผีมันจะออกนะโอเคเอาล่ะทุกคน โอเคมา เดี๋ยวจะรอนะครับ โอเคเอาล่ะ เดี๋ยวไปดูหนูกันเลยนะครับ ว่ามันจะติดหรือเปล่า โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมได้หนักหนูเป็นที่เรียบร้อยเหยื่อที่ผมใช้จะเป็นไก่นะทุกคนดูดิ มันเข้าแล้วอ่ะ ดูดิ เฮ้ยทุกคน มันดีมากเลยนะทุกคน ก็คืออย่างแรกคุณต้องทำความสะอาดกรงนะโดยการที่แบบไม่มีกลิ่นเรานะ ก็คือใช้เป็นเหยื่อไก่ทอดนะ แล้วก็คลุกแม็กกี้ลงไปนะครับ แล้วก็อย่าให้มันมีกลิ่นแถวนี้นะ โอเคแล้วทุกคนมันติดเลี้ยวเมื่อกี้มันเพิ่งติดเมื่อกี้ผมเพิ่งดักเนี่ยมันดูมันอยู่นี่นะ มันเดินมาติดเลยทุกคน มันดีมากทุกคนทริคนี้เอาไปใช้เลยครับ อันนี้ดีนะทุกคน อันนี้ผมไม่ได้ถ่ายคลิปนานนะทุกคน ก็ติดไปหลายตัวเลยแหละอันเนี้ยไอ้นี่พอหนูเราดักหนูเสร็จนะครับ เราต้องไปทำความสะอาดนะอย่าให้ได้กินเนื้อหมูนะครับแบบนี้นะ หนู ตัวมันดีมากเลยทุกคนตัวเล็กนะ อันนี้เป็นอันนี้มันมีตรงนี้นะมันขึ้นมาแล้วก็เข้าไปในนี้ อันนี้เหยื่อดีมากครับทุกคนไปใช้กันดูนะ เมื่อก่อนคือแบบผมดักใช่ไหมก็คือผมดักเมื่อก่อน อันนี้ใช้เป็นเหยื่อดีกว่านี้เป็นแบบปลาตัวใหญ่ มันไม่เข้าเลยทุกคน ไม่เข้าสัก2-3 วันผมก็เลยแบบไปทำความสะอาดกรงใช่ไหมไม่ให้มีกลิ่นอ่ะ ก็คือแบบ เอายังไงดีแบบ ไม่ทำให้มันไม่มีกลิ่นแบบเนี้ยโรยจากแบบเนี้ยไม่มีกลิ่นหนูนะครับ แล้วก็ทริคนี้ดีมากเลยนะทุกคน ถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรนะ สอบถามมาได้เลยครับทุกคนสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนบายสวัสดีครับ